สวัสดีค่ะ เรามาชมบ้านที่สวยที่สุดในจังหวัดกระบี่โครงการบ้านอลิเซียทาวน์ค่ะ ห้องโถงกว้างมากๆเลยค่ะทุกคนเหมาะสำหรับ Big Family นะคะ เราออกแบบพื้นที่สำหรับโซนรับประทานอาหารไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ไปค่ะ เราไปชมห้องครัวกัน ห้องครัวน่ารักมินิมอลมากๆเลยค่ะ ในส่วนของห้องน้ำก็แบ่งเป็นสองโซนกันทุกคน มีทั้งโซนแห้งแล้วก็โซนเปียก ส่วนของโซนเปียกมี rain shower ด้วยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวแม่จะพาไปชมชั้นบนกัน ชั้นสองก็มีพื้นที่ส่วนกลางไว้ให้เรารับลมด้วยค่ะ ในส่วนของห้องนอนใหญ่ก็กว้างมากๆเลยค่ะทุกคน ขนาดใจเตียง6 ฟุตยังมีพื้นที่เหลือๆไว้ให้เลยค่ะ ที่สำคัญนะคะยังมีโซนโซฟาไว้ให้เราพักผ่อนหย่อนใจด้วยค่ะ โครงการอื่นไม่มีระเบียง แต่โครงการเรามีระเบียงให้นะคะ เรามีห้องนอนสำหรับเด็กๆด้วยนะคะ มีห้องอเนกประสงค์ไว้ทุกคนออกแบบได้เลยค่ะ ว่าอยากใช้สอยแบบไหน ในวันสบายๆไม่อยากออกไปข้างนอก อากาศมันร้อน เราก็มีพื้นที่ไว้นั่งพักผ่อนชิลๆค่ะ พื้นที่ห้องน้ำสำหรับชั้นสองค่ะทุกคน ภายในห้องน้ำเราก็ออกแบบได้ modern luxury มากๆค่ะ เราแยกให้แล้วเป็นสองโซนระหว่างโซนแห้งแล้วก็โซนเปียกค่ะ ทำไมต้องซื้อบ้านในโครงการอลิเซีย เพราะดีไซน์ล้ำทันสมัยสวยที่สุดในกระบี่ค่ะ ไม่ขอรับความเห็นต่างนะคะ มีพื้นที่สำหรับใช้สอยให้คุณใช้ชีวิตประจำวันได้จริงค่ะ ในส่วนของโครงการก็ทำเลดีมากๆค่ะ อยู่ใกล้ศูนย์ราชการ สถานที่ศึกษา โรงพยาบาล และสวนสาธารณะค่ะ